ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ธรรม4ประการในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า13จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่21หน้าที่333ข้อที่254ภิกขุทั้งหลาย ธรรม4ประการเหล่านี้4ประการเป็นอย่างไร คือ ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงกำหนดรู้ก็มี ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา แล้วพึงละเสีย ก็มี ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา แล้วพึงทำให้เจริญก็มี ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา แล้วพึงทำให้แจ้งก็มี ภิกขุทั้งหลาย ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือ อุปาทานขันธ์ห้า ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงกำหนดรู้ ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงละเสียเป็นอย่างไร คือ อวิชชาและภวตัณหา ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้ว พึงละเสีย ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงทำให้เจริญเป็นอย่างไร คือ สมถะและวิปัสสนา ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงทำให้เจริญ ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงทำให้แจ้ง เป็นอย่างไร คือ วิชชาและวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้ว พึงทำให้แจ้ง ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลธรรมสี่ประการ